น้ำเสียงของแบงก์ชาติเนี่ย ก็ค่อนข้างกังวลมากๆกับไอ้เนี่ยนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตใช้งบห้าแสนตอนต้นนะตอนหลังเหลือสี่แสนห้า แล้วอนาคตไม่รู้จะเป็นไปได้แค่ไหนอย่างไร คือแบงก์ชาติก็เคยเสนอตรงๆเลยนะ เป็นเอกสารด้วยเนี่ยเราก็อ้างได้ คือบอกว่ามาตรการเนี่ยถ้าไปช่วยกลุ่มเปราะบางจริงๆนะ สิบกว่าล้านคนอย่างนี้โอเคมันน่าจะตรงเป้ามากกว่าการที่จะเหวี่ยงไปทั้งก้อนหนึ่งเนี่ยนะ
ครับ
ถ้าดรวิรไทเป็นผู้ว่าแบงก์ชาติอยู่ ขณะเนี้ย ปีสองปีนี้จะพูดเหมือนดรเศรษฐพุทธไหมเหมือนชุดนี้ไหม
ผม เหมือนกันแน่นอน
เหมือนกันแน่นอนนะ
และก็คงไม่ใช่ผมคนเดียวด้วยถ้าคุณสำราญจำได้มีนักเศรษฐศาสตร์จำนวนมาก
อ๋อ คือดรก็เป็นคนหนึ่งที่ลงนาม
ใช่ที่ออกมามีความเห็นชัดเจนเพราะว่า หลักเศรษฐศาสตร์นะนโยบายสาธารณะการจะทำนโยบายสาธารณะที่ดีเนี่ยมันต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจน
ใช่ไหม
ฮะแล้วก็ทุกอย่างนักเศรษฐศาสตร์จะถูกสอนทุกอย่างมีค่าเสียโอกาส
มีค่าเสียโอกาสอืม
คือคือเราเอาเงินไปทุ่มทำอย่างหนึ่งเราก็เสียโอกาสที่จะไปทำเรื่องดีๆเรื่องอื่น
เออใช่ครับ
เพราะนั้นการเอาเงินไปทำเรื่องอื่นนะครับเช่นไปทำเรื่องการลงทุนสำหรับ supply side การลงทุนเพื่อการศึกษา
อืม อืม
มันอาจจะได้ผลดีกว่ามาก
อืม
ยิ่งถ้าเกิดทำแบบเบี่ยงแหเนี่ยแสดงว่าเป้าหมายไม่ชัดเจนเป้าหมายไม่ชัดเจนเนี่ยก็จะกันพวกรูรั่วต่างๆยาก
อ๋อ
ทำไปแล้วอาจจะไหลออกไปหมดนอกประเทศก็ได้นะครับเพราะนั้น
อืม
อันนี้เป็นสิ่งที่ นักเศรษฐศาสตร์ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญต้องมีความ
ที่ดรวิรไทลงนามคัดค้านเหตุผลหลักจริงๆนะกลัวกลัวการเสียค่าใช้จ่ายที่ว่าหรือ กลัวเป็นการตำน้ำพริกละลายแม่น้ำหรือกลัวอะไรฮะ
ผมว่าหลายหลายเรื่องเรื่องแรกก็คือเรื่องเรื่องเราไม่เห็นว่าว่าจะเกิดประโยชน์
หลายเรื่องนะ
นะครับที่คุ้มค่ากับการใช้เงินนะครับ อันที่สองเนี่ยมันบั่นทอนความมั่นคงของฐานะการคลังของประเทศด้วย
อ๋อ
นะครับ คือถ้าถ้าเราเอาเงินมูลค่า ห้าแสนล้านบาทไปใช้ทำเรื่องที่ยังบอกไม่ได้ชัดเจนว่าผลที่เกิดขึ้นจะเป็นอย่างไรนะครับ ขณะเดียวกันเรายังมีภาระอื่นๆอีกเยอะเช่นเราจะเป็นสังคมผู้สูงอายุ
อืมอืม
เราต้องมีกระสุนอยู่ในมือเพราะว่าสภาวะเศรษฐกิจโลกก็ถึงแม้ว่าจะฟื้นตัวแต่ก็ยังมีความเปราะบางอยู่เยอะ
อืม
ความขัดแย้งในภูมิรัฐศาสตร์โลกก็กำลังรุนแรงขึ้นมากนะครับเพราะฉะนั้นจะต้องมีกระสุนที่ที่ที่พร้อมใช้
ใช่ใช่ อืม
การที่เราไปใช้ งบประมาณในเรื่องที่ยังบอกไม่ได้เลยว่าผลที่เกิดขึ้นจะเป็นจะจะเป็นเท่าไหร่ด้วยความมั่นใจนะครับ
อืม อืม
มันก็มันก็หนึ่งก็คือทำให้อัตราดอกเบี้ยพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยเพิ่มขึ้นเพราะรัฐบาลจะต้องกู้
ใช่
แค่ประกาศว่าจะกู้นี่ดอกเบี้ยมันขึ้นไปแล้วนะครับยังไม่ต้องกู้จริงพอดอกเบี้ยกู้ก็เป็นต้นทุนให้กับทุกคนในสังคม
อ๋อ
อันนี้ยังไม่ต้องนับถึงประเด็นข้อกังวลเช่นทางด้านเทคโนโลยีที่จะเอามาใช้
ใช่
มีความปลอดภัยมากน้อยแค่ไหน
จนวันนี้ผมก็ยังพูดตรงๆนะยังมีความเป็น
นะครับ
น่าเป็นห่วงมาก
ครับคือคือเรื่องนี้ผมอยากจะชวนคุณสำราญคิดว่า เราอาจจะต้องถึงจุดที่กลับมามองถอยหลังมาก้าวหนึ่งและดูในภาพใหญ่ ว่าทำยังไงที่จะทำให้นโยบายสาธารณะของประเทศไทยนะครับไปทำเรื่องที่เป็นเรื่องสำคัญเรื่องที่จำเป็น
อืม
ทำด้วยความมั่นใจว่าจะเกิดประสิทธิผลเกิดความเหมาะสมนะครับเพราะเรามีนโยบายสาธารณะที่สร้างความเสียหายสร้างผลข้างเคียงอย่างนี้ดีกว่าผลข้างเคียงที่มีความเสียหายให้กับประเทศเนี่ย
อืม
มาค่อนข้างมากมองย้อนกลับไปนโยบายจำนำข้าว นะอันนั้นก็ชัดเจนมากว่าใช้เงินเยอะ
ชัดเจน ครับ
นะครับแล้วก็ทำลายโครงสร้างของตลาดข้าวนะครับ
อืม
คนหันมาผลิตข้าวเบาเพื่อจะทำให้ได้ปริมาณข้าวที่มากที่สุดนะครับ
ใช่ใช่
ทุกวันนี้ก็ยังชำระหนี้ตรงนั้นไม่หมด หรือนโยบายอย่างเช่นรถคันแรก นะที่รัฐบาลให้ภาษีสำหรับการซื้อรถคันแรกเนี่ยฟังดูก็อาจจะมีเป้าหมายดีคือช่วยแก้ปัญหาอุตสาหกรรมรถยนต์หลังน้ำท่วมใหญ่ปีห้าสี่
อืม
แต่ผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นก็คือ ขายรถได้ดีปีเดียวอีกปีหนึ่งทุกคนซื้อล่วงหน้าไปหมดแล้วอะยอดขายมันก็ตกทันทีนโยบายแบบอัดฉีดทางด้านดีมานด์แรงๆเนี่ยมันจะเกิดผลในปีที่สองปีที่สามถัดไปเมื่อนโยบายอ่อนแรงลง
อืม
ในภาคธุรกิจไม่มีใครที่เขามาขยายกำลังการผลิตเพื่อจะตอบโจทย์ปีเดียวนะเขาต้องมองความต่อเนื่อง
ครับ อืม
อีกผลหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าคนไปกู้หนี้กันเยอะมากเลยช่วงนั้นเป็นช่วงที่หนี้ครัวเรือนกระโดดขึ้นเลยเพราะว่า
อืม
ไปออกรถใหม่
อ๋อใช่
<laughs> ได้เพื่อจะได้เงินเพื่อจะได้เงินชดเชยถูกไหมครับ
โอ้ตอนนี้นี่
ไปไปออกรถใหม่
ครัวเรือน มันเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของ
ไอ้
จี ดี พี แล้วใช่ไหมดร
ใช้ไอ้ผลข้างเคียงที่ไม่พึงประสงค์เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญที่นโยบายสาธารณะจะต้องจะต้องคิดให้รอบคอบ
อืม
นะ วันวันนี้ที่ที่น่ากังวลเนี่ยคือถ้าพูดถึงในในโครงสร้างการกำหนดนโยบายสาธารณะในภาคการเมืองเขาก็ชัดเจนเขาก็ต้องมีนโยบายหาเสียง
อืม
ซึ่งในช่วงหลังไปให้น้ำหนักกับประชานิยมหวังผลสั้นๆมากขึ้น ขณะเดียวกันเราก็ต้องมีภาคราชการ นะครับข้าราชการที่จะต้องยืนหยัดและก็จะต้องนำเสนอนโยบายที่เป็นนโยบายที่มองประโยชน์ระยะยาวของประเทศไม่ใช่
อืม
หวั่นไหวไปตาม แรงกดดันของภาคการเมือง
ครับผมขอให้สะเด็ดน้ำอีกนิดเดียวดรนะตอบก็ได้ไม่ตอบก็ได้คือยิ่ง
ครับ
ดิจิทัลวอลเล็ตลดไซส์ลงแล้วเหลือ สี่แสนห้าหมื่น ถอยกลับมาใช้งบประมาณปีหกเจ็ด หกแปดนะเป็น คือทำไปก็นี่งบเงินสดยังไม่มีเลยนะ หกเจ็ดก็ไปแก้งบกลางปีหกแปดก็ตั้งไว้โอ้โหเกือบสามแสนล้าน นะรวมกันแล้วสองก้อนก็สี่แสนห้าหมื่นล้าน แล้วก็ประกาศว่าเดือนธันวาคมแถวนั้นแหละ <laughs> ได้แน่ถึงมือแน่ ดรวิรไทยดูแล้วนี่ยิ่งมีความห่วงกังวลมากกว่าตอนลงนามแถลงการไหม หรือว่าหรือว่าเบาหรือว่าเบาใจลงแล้ว
คือตอน ก็ไม่เบาใจลง
ไม่เบาใจนะ
<laughs> ครับคือคือคือประเด็นข้อกังวลก็ยังยังมีอยู่เหมือนเดิมและผมคิดว่าอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่นักเศรษฐศาสตร์ส่วนใหญ่ก็จะมีความมีความกังวลในเรื่องนี้
เหมือนเดิมใช่ไหม อ่า
นะฮะและเรื่องที่มันเห็นได้ชัดเนี่ยมองเราคุยเรื่องค่าเสียโอกาสเนี่ยแต่สภาวะเศรษฐกิจที่ชะลอตัวถ้าเอาไปทำเรื่องอื่นที่อาจฉีดได้เร็วนะครับลงไปมีเป้าชัดเจนในช่วงปีที่ผ่านมา สภาวะเศรษฐกิจก็อาจจะมีแรงขับเคลื่อนทางภาคการคลัง ได้ดีกว่าที่เป็นอยู่ก็ได้คือถ้าดูตัวเลขของสภาพัฒน์ที่เห็นก็จะเห็นได้ชัดว่าที่เศรษฐกิจไทยชะลอตัวส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าเงินของภาครัฐเนี่ยไม่ได้ออก ปัจจัยหนึ่งก็เป็นเพราะว่าเราตั้งรัฐบาลช้างบประมาณก็ช้าแต่การที่เราไปกันงบกลางไว้สำหรับเฉพาะโครงการโครงการเดียวซึ่งยังมีความไม่แน่นอนเนี่ย
อืม
ค่าเสียโอกาสที่เกิดขึ้นก็คือโครงการที่กระทรวงทบวงกรมต่างๆเขาจะไปทำในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจเงินตรงนั้นมันก็ลดน้อยถอยลง
อืม อืม
อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ชี้เห็นในเรื่องของค่าเสียโอกาส
โอ้โห รวมความแล้วก็น่ากังวลผมนี่กังวลหนักกว่าเดิมอีกนะถ้าจะเรียกว่าความกังวลนะแต่หลายคนเนี่ยเขา เขาอะไรเขาร้องไห้ไปแล้วบอกเขาไม่เอา คือเขาตกผลึกไปอีกแบบนะอันนี้ก็เกิด เป็นภาวะภาวะที่น่าศึกษาในสังคมไทย
ใช่ครับแล้วทำยังไงที่จะทำให้ นโยบายสาธารณะที่เรามีความแคลงใจมีความไม่มั่นใจและสร้างผลเสียในระยะยาวเนี่ยมันออกยากขึ้น ในขณะเดียวกันมันมีโจทย์เรื่อง
อืม
supply side โจทย์ที่ต้องการนโยบายสาธารณะที่ตอบโจทย์อนาคตของประเทศอีกมากทำยังไงที่ทำให้นโยบายสาธารณะเหล่านั้นเนี่ยมี มีพื้นที่มากขึ้นและก็เกิดผลปฏิบัติได้จริง
ตอนนี้มันตอนนี้นี่โทษอาจารย์ดร มันเลยเวลาที่บอกว่าจะกระตุกเศรษฐกิจกระชากเศรษฐกิจมันเลยเวลามาแล้วใช่ไหม
คือกระตุกเวลาที่กระตุกกระชากเนี่ยมันเหมือนกับการจัดการด้านดีมานด์นะครับมันก็ช่วยให้ได้คือธรรมชาติใส่เงินลงไปเศรษฐกิจมันก็
ใช่ไหม
มันก็มันก็ว่าดีขึ้นมาครับมันเหมือนคนไม่สบายแล้วคุณคุณสำราญให้ออกซิเจนแรงๆให้ยากระตุ้นแรงๆร่างกายมันก็สดชื่นขึ้นมา
วับหนึ่ง อืม แวบหนึ่ง
เสร็จแล้วไอ้ปัญหาโครงสร้างภายในปัญหาโรคปัญหาอะไรที่มันเป็นปัญหากับสุขภาพร่างกายของเราอ่ะมันไม่ได้รับการรักษาแต่เงินเอาไปซื้อออกซิเจนไปซื้อยากระตุ้นหมดแล้วไอ้เงินที่จะมารักษาเรื่องเรื่องกระดูก เรื่องเรื่องกล้ามเนื้อมันก็มันก็ลดน้อยถอยลง
อีกคำถามหนึ่ง